ดูรถแล้วก็โอเคนะครับ มีคุณภาพ
ที่เนี่ยค่ะมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ คนขาย แนะนำดีโปร่งใส แล้วเราก็รู้สึกว่า safe แล้วก็ตัวรถเนื่องจากยี่ห้อรถ BM เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว บวกกับพนักงานและความรู้ที่ให้ เราก็เลยมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหา
วันนี้ก็คือผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้รถมือสองเหมือนกันนะครับก็คือ มั่นใจได้เลยว่าโอเคไม่มีปัญหา แล้วมันก็มาจากศูนย์โดยตรงด้วยเรายิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมซื้อรถที่นี่นะครับ
เหตุผลที่เลือกซื้อรถที่นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมีคนรู้จักแนะนำมา แล้วก็เซลล์ที่นี่ให้บริแบบว่าข้อมูลดีบริการดีมากค่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าดูน่าเชื่อถือ
ครับ
แล้วก็ที่นี่บริการค่อนข้างดีมาก
บริการดีครับ เข้ามาดูเกณฑ์รถก็สวยครับ เซลล์ก็ดีครับ ขอบคุณไฟแนนซ์นะครับที่ช่วยให้แก้ไขให้ผมผ่านครับผมพอใจมากครับผม
Make a dream come true. He was connected and is still connected with the Masters Used Car Company. And I have to tell you this, they have a very excellent service, a big heart to help all their clients. So what are you waiting for? Do you also want to own a car? Visit Master Certified Used Car now and look for Mr. Nut.
อันดับแรกก็คือ เรื่องสถานที่นะฮะศูนย์ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็มีการวาง layout ของรถยนต์ แต่ละจุดได้ดีมากนะฮะก็คือดูสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะฮะดูแล้วมีมาตรฐานค่อนข้างสูง การบริการนะฮะก็ เกี่ยวกับเซลล์ที่ดูแลในเคสผมให้ความสำคัญ ในตัวของลูกค้าได้ค่อนข้างดีดีมากนะตอบคำถามได้ดี เรื่องไฟแนนซ์นะครับจะใช้ไฟแนนซ์ที่ไหน อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ การผ่อนชำระ เท่าไหร่ต่องวดเนี่ยก็คือให้การแนะนำที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
I would just like to say thank you for Master Company providing good services and very approachable person. And I would just like to say thank you so much.
อย่างแรกที่รู้สึกบรรยากาศเข้ามาแล้วรู้สึกมีความเป็นกันเองมาก เห็นรถแล้วแบบตกหลุมรัก <laughs> ตกหลุมรักทั้งรถทั้งคนขาย <laughs> คนขายน่ารักมาก บริการดีช่วยเหลือเต็มที่ แล้วที่วิเศษอีกนิดนึงก็คือเรื่องการเดินเอกสารเรื่องการทำไฟแนนซ์รวดเร็วมากทันใจมาก ไม่เคยซื้อรถเร็วขนาดนี้มาก่อนถูกใจตรงเนี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จุดแรกเลยนะที่เห็นอันดับแรกนะ ที่โชว์รูมเขาน่าสนใจเขาจะมีรถเรียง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  แล้วรถแต่ละคันเนี่ยดูจากภายนอกแค่ดูด้วยสายตาก็เห็นถึงความสวยงามนะในการดูแลแล้วก็รักษาบริการดีมากหัวใจบริการนี้ขอบอกเลยว่าเต็มร้อยขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนสำคัญผู้ขายให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนมากๆไม่ว่าจะเป็น ราคาวิธีผ่อนอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าเซลล์จะบอกเราอันนี้คือความประทับใจสุดๆเลยนะคะ
ซื้อรถที่นี่รู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจว่าไม่ถูกย้อมแมวขายแน่ๆ
ประสบการณ์อันนี้รวดเร็วมากแล้วก็พนักงานทุกคน รวมทั้งคนที่มารับรถไม่ใช่แค่เซลล์อย่างเดียวนะคะสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ น่ารักทุกคนทำให้เราสบายใจแล้วก็ไม่มีติค่ะ
พอใจมากครับผม ใช่ พอใจ รถก็สวยครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผมติดต่อได้ครับผม
ถ้าจะซื้อรถมือสองอีกคันเนี่ย ผมก็จะซื้อรถที่ Master Certified Used Car เนี่ยเพราะว่า มันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเชื่อมั่นกับโชว์รูมต่างๆ มีศูนย์ซ่อม อะไรต่างๆ คือมันดูแล้วค่อนข้างจะ ดีดีมากเลยนะ ถ้าจะให้แนะนำคนอื่น หรือเพื่อนฝูงที่จะซื้อรถผมก็จะแนะนำมาที่นี่ นะครับ
อาจจะมีเทปที่2ในวันข้างหน้าที่เราจะ ซื้อเพิ่มอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ได้ใจไปแล้ว 80% เดี๋ยวที่เหลือก็ใจต่อใจวันข้างหน้าเดี๋ยวคันที่2มามีแล้วเทปยาวกว่านี้ค่ะ
แล้วเราเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้าอยากได้รถดีๆ ลองดูฮะ แล้วคุณจะเข้าใจสิ่งที่เราบอก